นายชัยวัฒน์อาซัน เกษตรกรตำบลพระอาจารย์ อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก ผันตัวจากพนักงานบริษัทในกรุงเทพ สู่การเป็นเกษตรกร แต่ในพื้นที่นั้นประสบปัญหาดินเค็ม เมื่อเกษตรกรขุดดินลึกลงไปมากกว่า สอง เมตร จะเป็นชั้นดินเค็ม ทำให้ในการทำนาได้ผลผลิตที่น้อย ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด โดยตัวของเกษตรกรปลูกข้าวกขสี่สิบสาม เป็นข้าวอินทรีย์ ปลูกไว้ทานเอง และเมื่อประสบปัญหาเรื่องของดินเค็ม ดินเปรี้ยวแล้วนั้น จึงได้มีการใช้น้ำจากบ่อลงสู่ร่องนาเพื่อไล่ดินเค็มออกไป และยังได้รับการสนับสนุนและปรับปรุงบำรุงดิน และวัสดุอุปกรณ์ในการทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักจากสถานีพัฒนาที่ดินนครนายกอีกด้วย
ปัจจุบันก็คือ ไม่ได้ทำงานทางด้านไอทีแล้วนะครับ กลับมาทำงานทางด้านเกษตรแทนนะครับ ก็พยายามจะพัฒนาที่ดินให้มันเกิดมูลค่ามากขึ้น พันธุ์ข้าวที่เราปลูกเนี่ยฮะเราปลูกเป็นกขสี่สามเป็นข้าวเพื่อสุขภาพนะฮะสำหรับคนผู้ป่วยเบาหวาน หรือว่าต้องการลดน้ำหนักนะฮะ เราปลูกขนาดปลอดสารพื้นที่มีทั้งหมดที่ ยี่สิบห้าไร่นะฮะตอนนี้แบ่งตอนแรกเนี่ยเราแบ่งเป็นทำนาหมดเลย ตอนหลังนี้เรามาเปลี่ยนเป็นเกษตรผสมผสานขึ้นมาขึ้นมา เราก็แบ่งเป็นบ่อน้ำเป็นสระน้ำเพื่อจะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับ ที่หลักของที่นี่คือพื้นที่หน้าดินนะครับ มีความลึกน้อยนะครับ การทำเกษตรก็จะค่อนข้างจะลำบากกว่าที่อื่นนะฮะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของดินเปรี้ยว ดินเค็มนะครับ เนื่องจากว่าเราอยู่ใกล้กับบ่อดินเก่านะครับ มีมีดินบางส่วนที่เป็นเค็มขึ้นมา กองไว้ด้านบน ทีนี้พอเราจะเริ่มทำเกษตรมันก็เกิดปัญหาเพิ่มมากขึ้น หาทางวิธีการปรับปรุงดินกันไปครับ จะเจอปัญหาในเรื่องของน้ำเปรี้ยว ในเริ่มแรกเข้ามาในการสำรวจพื้นที่นะครับ แล้วก็แนะนำการว่าเราจะปรับปรุงกันกับพื้นที่ยังไงนะครับ ก็มีการขุดสระให้นะครับ แล้วก็ทำเป็นบ่อเลี้ยงปลา ตอนนี้เนื่องจากเราเราเพิ่งจะเริ่มทำนะครับ แต่เห็นความเปลี่ยนแปลงก็ก็มีแล้วนะครับ อย่างเช่นพื้นที่เมื่อก่อนปลูกข้าวได้ไม่มาก ตอนนี้เราก็ผลผลิตเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เราก็มีน้ำใช้เพียงพอ เนื่องจากบริเวณนี้นะครับ เรามีน้ำค่อนข้างจะเยอะ เราใช้วิธีการล้างหน้าดิน ล้างเอาน้ำเปรี้ยว น้ำเค็มพวกนี้ออกไปจากพื้นที่ที่ทำมาเกษตรนะครับ มีการถ่ายน้ำไปเรื่อยๆ จนได้ค่าที่เราต้องการ เนื่องจากเราทำการเกษตรอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีต้นทุน เราไม่มีต้นทุนในเรื่องของวัตถุดิบนะครับ เราก็จะใช้ ใช้ วัตถุดิบจากในพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นขี้งัวในเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก ชีวภาพในรูปแบบน้ำอย่างอื่น เราก็สามารถที่จะ เอามาช่วยปรับปรุงดินได้
เจ้าหน้าที่สถานีพัฒนาที่ดินนครนายกได้เข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรในการปรับปรุงบำรุงดิน เริ่มตั้งแต่การขุดดิน เพื่อนำดินไปวิเคราะห์ว่าสภาพดินเป็นอย่างไร และแนะนำการปรับปรุงดินในพื้นที่ของเกษตรกร จนทำให้ดินสภาพดีขึ้น
พื้นที่ตรงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลพระอาจารย์นะคะอำเภอองครักษ์นะคะ จังหวัดนครนายกนะคะ พื้นที่บริเวณนี้ส่วนใหญ่นะคะ อยู่ในกลุ่มชุดดินที่สองเอ่อเป็นชุดดินบางน้ำเปรี้ยวนะคะ ซึ่งสภาพเนื้อดินด้านบนนะคะ ก็จะเป็นดินเหนียวนะคะ แล้วก็จะมีสภาพความเป็นกรดจัดนะคะ ส่วนดิน เมื่อมีความลึกร้อยกว่าห้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไปนะคะ จะพบว่าดินด่างด่างถึงด่างปานกลางนะคะ เนื่องจากวัตถุต้นกำเนิดนะคะ ก็คือเป็นที่ราบน้ำทะเลท่วมถึงจึงส่งผลให้ดินด้านล่างอะค่ะ ถ้าเราขุดเกินกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรขึ้นไปเนี่ย จะพบว่าดินบริเวณนั้นมีความเค็มเกิดขึ้นค่ะ เรื่องเกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพอะค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องการปรับปรุงบำรุงดินเพื่อให้เหมาะสมสำหรับการปลูกพืชนะคะ การที่เราช่วยในการปรับปรุงโครงสร้างของดินเนี่ย จะช่วยให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีขึ้น แล้วก็ลดแก้ปัญหาทั้งดินเปรี้ยวและดินเค็มได้ค่ะ เมื่อเราตรวจวิเคราะห์ดินออกมาแล้วเนี่ยจะพบว่าดินของเราเนี่ยเป็นกรดจัดมากนะคะ ในขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะสนับสนุนให้เกษตรกรปรับปรุงบำรุงดินโดยการใช้ปูนมาร์ลและก็ปูนโดโลไมต์ในการปรับปรุงพื้นที่นะคะ หลังจากที่เข้ามานะคะ พื้นที่ทำการเกษตรของเกษตรกรเนี่ย เกษตรกรเนี่ยสามารถทำการเกษตรได้มากขึ้น ก็คือสามารถ ปลูกข้าวผลผลิตเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้ราคาที่ดีขึ้นเนื่องจากมีคุณภาพผลผลิตที่ดีขึ้น
ทั้งนี้ไม่ว่าสภาพดินของเกษตรกรในจังหวัดนครนายกหรือจังหวัดใกล้เคียง เจอปัญหาการใช้ประโยชน์เพื่อการเกษตรของพื้นที่ ก็สามารถเข้ามาติดต่อขอคำแนะนำกับสถานีพัฒนาที่ดินนครนายกได้ ในเรื่องของการปรับปรุงบำรุงดิน ทำให้ดินดีขึ้น ก็สามารถทำการเกษตรได้ และมีรายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัว มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น